ครับวันนี้ก็เป็นควันหลงวันลอยกระทงอีกครั้งนะครับอ่าพากันมากินที่ร้านอาหาร คุกกี้จ๋าอืม
I give
อืม เฮ้ย
my heart,
อารมณ์ดีเหรอลูกหืม
it will be complete
วันนี้พากินที่ร้านอาหารบางตาลนะ ครับ
and I never give
อืม <laughs> อร่อยไหมคะ อืม
And the moment
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะ ครับ
I can feel that,
สวย มาก
you feel that when too is when I fall in love with you.
ครับบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ คุกกี้จ๋าค่อยๆเดินมานะลูกนะเดี๋ยวล้มค่อยๆเดินอ่ะค่อยๆเดินเดี๋ยวล้มนะ อืมขึ้นได้ไหม อืม โอ้โหโอ้โห เดินเล่นนะเดินเล่นกับป๊าป๊าบรรยากาศทั่วไปนะครับ อ่ะ วันนี้พากันมากินไวน์แดงนะครับวันนี้ไม่มีเหล้ามีแต่ไวน์นะครับ น้องคุกกี้ก็สนุกเดินเล่น
And I heard a key
อร่อยไหมลูกโอ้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  โอ้
on the tree.
บรรยากาศรอบๆสวยมากนะครับ
Felt the clinging to the ground. I can understand.
มาลูกมา จ้าเอ๋ว้าว
Hold your hand
จ้าเอ๋สวยจังเลย อร่อยไหมฮะ เอาอีกไหมลูกหมู
And
ไปเดินไปเอาหมูปะไปเอาหมูกับมาม่า
began to play. The sound of your hand on the
ว้า
music I hear.
เฮ้ยกินหมูนะสิเนี่ยน่ากินจังเลย
You
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อร่อยไหมลูก
that you
ไหนสลานโยให้ป๊าป๊าดูก่อนสลานโยไหนทำยังไง
just what I want you to.